โอเคครับสวัสดีครับผมนายซิมพ่อเกม War Thunder นะครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปแยกออกมานะครับผมจากคัตยูชานะครับ โอเคนะก็คือเรื่องนี้ ผมก็ทราบแล้วล่ะนะครับว่าไอ้คัตยูชาเนี่ยครับมีระบบที่เรียกว่า suspension ด้วยนะครับผม คือระบบนี้จะ ถามว่ามันดีไหมก็ดีนะครับผม suspension ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าช่วยในการแบบว่าเปลี่ยนมุมในการยิงมากขึ้น แต่ว่าคัตยูชา suspension ของเขาเนี้ยมันไม่ค่อยจะ ยังไงอ่ะ มันไม่สามารถที่จะเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะโยกหน้าหรือว่า โยกหลังได้นะครับผม โอเคนะ ผมขออนุญาตใช้คายูชานะครับเป็นตัวอย่างให้ดู แต่ว่าถ้าใครที่มีรถถัง ที่ชื่อว่าSTB 1 กับท้าย74นะครับผม อันนี้จะมีนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าจะมีนะครับ มี suspension ที่สามารถที่จะโยกได้ทุกทางนะครับผม นะ ตอนนี้ยังมีเพียงแค่ 3 คันเท่านั้นที่มีระบบsuspension mechanism นะครับผม โอเคนะสำหรับผู้ที่อยากต้องการที่ติดตั้งปุ่ม suspension นะครับผม ก็โอเค เริ่มแรกนะครับ ไปที่ controls นะครับผม ก็มันจะอยู่ใน tank control อย่างเดียวนะครับผม เพราะว่าในเครื่องบินเขาคงไม่มีเนาะนะครับ งั้นก็ไปที่นี่ครับ suspension control นะครับคุณจะเห็นว่าจะมีหลาย ๆ อย่างมากมาย incline backward incline forward incline right incline left decrease clearance increase clearance นะครับผม อันนี้ก็คือแบบว่า central position of the suspension อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออธิบายแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ incline backward ก็คือการโยกหลังนะครับผม ส่วน incline forward ก็คือการโยกหน้า แล้วก็ incline right คือการโยกไปทางขวา incline left ก็คือโยกไปทางซ้าย decrease clearance แปลว่า ลดความสูงก็คือแบบว่าให้มันเตี้ยลงนะครับผม increase คือการเพิ่มให้สูงขึ้น ส่วน central position of the suspension นี่คือว่าเมื่อคุณใช้พวกนี้แล้วอ่ะ มันจะไปอยู่ในท่าทุ่งท่านั้น แต่ว่าคุณต้องการที่จะกลับมาอยู่เป็นเหมือนเดิม ก็คุณต้องกดอันนี้นะครับ center position นี่คือกลับมาเป็นรูปแบบเดิมนะครับผม โอเคนะ ส่วนเรื่องการติดตั้งนะครับ ผมใช้ left control WASD เลยนะครับผมตามที่ผมถนัดนะครับ อะไรอย่างนี้ตามที่เห็นนี้นะครับ โอเคนะ ผมให้ พวกคุณมีเวลาในการดูนิดนึงนะครับ นี่คือที่ผมอาจติดตั้งไว้นะครับ แต่ว่าพวกคุณจะสามารถที่จะไปติดตั้งปุ่มอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นที่ต้อง มาตามผมก็ได้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ ไม่จำเป็นที่ต้องมาตามผมก็ได้ อันนี้คือเป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับ ผมคุณจะมีปุ่มที่ถนัดตัวกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมแล้วแต่พวกคุณนะครับ โอเคนะ พอเสร็จปั๊บนะครับผมก็กดโอเคแล้วก็คุณก็สามารถที่จะไปลองเล่นได้เลยนะครับผมอันนี้ แต่ว่าคาชูชาไม่มีการโยกซ้ายโยกขวานะครับผมไม่มีระบบนั้นแต่ว่ามันสามารถที่จะโยกหน้ายกหลังได้แต่ถือว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับผม อันนี้คือรูปแบบเดิมนะครับผมแล้วก็พอลอง โยกหลังนะครับ นี่ ยกหน้า เดี๋ยวนะปิดดีกว่าโอเค ยกหลัง ยกหน้า ซ้ายขวาไม่มีนะครับผม นี่ ถึงแม้ว่ามันจะดูเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนมุมได้ทันทีนะครับ นะประมาณนี้ ถ้าต้องการกลับมาเป็นปุ่มเดิมนะครับผมก็ นี่ เรียบร้อยกลับมาเหมือนเดิมแล้ว คุณดูจากมุมนี้ก็ได้นะครับผมโอเค ผมลองให้พวกคุณดูแล้วกันนะว่ามันเปลี่ยนไปขนาดไหนนี่คือต่ำสุดแล้วนะ อันนี้เห็นไหม ถึงแม้ว่ามันจะดูเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่ามันก็สามารถเปลี่ยนมุมแล้วก็ มุมในการยิงได้นะครับ กลับมาเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ ระบบนี้ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันมี ระบบนี้มีเพียงแค่ไม่กี่คันนะครับ นี่ถือว่าเป็นแค่ไกด์เฉยๆนะครับผมใช้คาจูชาเพราะว่าผมไม่มีไอรถถัง STB1 นะครับผม ถ้ามี STB1 นี้อาจจะสามารถที่จะ แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าเจ้าบ้านนี้ไม่มี <laughs> ผมไม่มีนะครับมีแต่อันนี้แหละที่ยังมีระบบ suspension นะครับผมโอเคนะ ก็ขออภัยด้วยที่อาจจะไม่เห็นว่ามันจะโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับผม ก็บอกไว้แค่นี้นะครับคายูชามันไม่มีระบบซ้ายขวานะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็คือมันก็ก้มมันก็โยกหน้าโยกหลังได้นะครับผมจริงๆผมรู้อยู่แล้วแหละนะครับว่าไอ้ระบบเนี้ยมันมีดียังไงหรืออะไรยังไงแต่เนื่องจากว่าผมไม่มีรถถังที่มันมีระบบ suspension เลยนะครับเพราะว่าไอ้ ระบบเนี้ยมันอยู่ของญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ top rank เลยนะครับ2คันเลยนะครับ SP1 กับ Type 74อันนี้นะครับ2คันนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าพอคัตยูชามา ก็เพิ่มเป็นอีกเป็น3คันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับผม โอเคนะ งั้นก็เจอกันคราวหน้าผมเพราะผมนายซูเหมือนเดิมนะครับบาย